สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับท่านผู้ชมนะมาตามต่อด้วยในรูปแบบกลางวันอีกนิดนึงนะครับ คือมาดูบรรยากาศด้วยช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ ที่กับหลักกิโลเฮียนนะครับ ผมนะ หรือว่าตาจันตาเซยายมีนะครับ ผมนะเดี๋ยวเราก็ไปชมบรรยากาศกันว่ามีอะไรให้ดูบ้างนะครับ ผมไปครับ
เอาเลยเจ็ด โอ้โหแม่อยู่ตลาดมารอตามหาสอง
อันแดงเว้ยอันนี้ไข่
ไปสิมีเงินซื้อ
ครับ อันนี้ก็บรรยากาศกับพ่อค้าแม่ค้านะครับ แม่ค้าก็มีแต่คนน่ารักกันทั้งนั้นเลยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สายใจเบิ้งแม่ค้าพูดกันนะจะ
อยากอาย
เออนะครับ ผมเนาะ
อยากอายอยู่
บอกบาปเหรอ
นะครับ ตั้งหน้าตั้งรอตารอนะครับ ผมนะกับผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาที่จะมาขอโชคขอลาภแต่วันนี้เนี่ยที่มาปุ๊บเนี่ยผมมาเจออำพลพอดีนะครับ
สวัสดีครับผม
กะวันนี้ที่มีหยังบ่อยฟังเนี่ยอ๋อ
ก็หลังจากที่พ่อแม่เราเขียนเลขให้แล้วเนาะเขียนเลขให้แล้วก็ก็คิดว่าแล้วล่ะเด้ที่นี่มันเกินยังไงมาฝันแปลกไหมช่วงที่เล่าล่มไหมช่วงที่เล่าล่มเราบอกว่า843แต่ว่าน่าฟังเป็นอีกตัวหนึ่ง
ครับ ว่า
เพิ่นบอกในฝันนะ873
โอ้เอาสิเดี๋ยวจะมาบอกให้ฟัง
แม่นเรายังมีอีกเรื่องเซียมซี่อีกแล้วที่บอกให้ฟัง
โอเคนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมนะครับ กับบรรยากาศนี่แหละครับ ผมที่ผู้คนเขาก็มาผ่านไปผ่านมามากราบมาไหว้กับศาลหลักกิโลนะครับเฮียนนะครับ โอ้ได้ยินเสียงตัวนี้ก็เฮียนแล้วนะครับ ผมนะ
ในบ้านเอามาจากธนาคารกันจาก เขาถ่ายเลขจะหันหน้านี้ทำไม
ถึงกำลังเบิ่ง ได้ตัวไหนครับผม 475 นะครับผม เลขปิงปองเนาะนะครับ 475 นะครับผม นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็เดี๋ยวรออำพลนะครับ อำพลก็เพิ่นจะเล่าเรื่องความฝัน ซึ่งที่บอกว่าช่วงนั้นที่เราถ่ายทำเนาะ คืออาจารย์แมวบอกว่า 843 แต่ทางช่องอำพลเนี่ยเพิ่นได้ยินเพี้ยนๆ มาอีกแบบหนึ่งนิดนึง แม่ครับผมเนาะ เออ เพิ่นว่าเพิ่นนะครับ เดี๋ยวคอยดูทางช่องอำพลนะครับผม แป๊บนึงนะครับ
ที่การมาตามความฝันนะครับ ที่ฝันนะครับ ที่หลังจากที่อาจารย์แมวหรือพ่อแมวนะครับ ที่เพิ่นให้โชคลาภไปแล้ว หลังจากที่เพิ่นมานั่งอยู่หนองกิโลนี่แหละ ที่นี่หลังจากผ่านไปหลายมื้อเนาะ ก็คิดว่าจะเงียบไปแล้ว แต่ว่ามันก็บ่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ ที่นี่ผมก็ฝันเมื่อคืนนี่ ช่วงที่ลาวล้มเนาะ ช่วงที่ลาวล้มลงไป ลาวว่าฟังให้ดีเด้อลูกหลาน ลาวว่า 843 แต่ว่าในฝันผมได้ยินเป็น 873
คือว่าจังซั่น
นี่แหละถึงได้มามื้อนี้แหละ ได้ยินเป็น 873 นะครับ หลังจากนั้นก็พอดีลาวบอก 873 ก็ยังงงๆ อยู่เด้ เอ๊ะ ลาวคือบอก 843 ยังบ่ทันคักใจ ก็เลยได้เดินทางมา มามื้อนี้แหละ พอลาวบอกปุ๊บเนาะ ผมก็เลยย่างมาที่เสากิโลนี่แหละ มาเขย่าเซียมซี ว่าสิเขย่าผู้เดียวนี่แหละ สามไม้ เขย่าไปไม้แรก เลขออกมาแล้ว แต่ว่าในเซียมซีบ่เห็นตัวเลขเลย ทีนี้ผมกำลังจะเขย่าไม้ที่สอง ลาวว่าหยุด ให้ไปเอาคนนอกมาเขย่าคนละไม้อีกสองคน ลาวว่าจั่งซี้นะ มื้อนี้ก็มาสิมาเฮ็ดแบบความฝันนั่นแหละมื้อนี้นะครับ มาขอแบบนั้นเลย
เอามานั่งเป็นหมู่ให้
เอานั่งเป็นหมู่ เอาบอกกล่าวแล้วก่อนเนาะ
บอกกล่าวเลย สินั่งเป็นหมู่ให้ ฮ้อน เหงื่อแตก
สาธุเด้อ ศาลตาเซตาจันยายมี มื้อนี้ช่องอำพลแชนแนลนี่ รวมทั้งเอฟซีเลยสิมาตามเลขที่อยู่ในฝัน
ครับ
หากว่าฝันเป็นจริงอีหลีก็ขอให้เข้าสามตัวท้ายของรัฐบาลไทยเนาะ
แม่นครับผม
เอฟซีทุกๆ ท่านนี่สิได้มีโชคลาภ เพราะว่าตอนนี้มีแต่คนลำบาก ถ้าบ่ซอยครั้งนี้ก็บ่ฮู้สิซอยครั้งใดแล้ว
แม่น
เพราะว่าอีก 2 มื้อหวยรัฐบาลก็สิออกแล้ว ขอให้ตาเซได้มอบโชคลาภให้ตรงๆ เด้อ อ่ะ สาธุ เขย่าเซียมซี่
เบิ่งกันนะ
ขอคนนอกอีกจักสองคนนะ
คนนอกไปวางไหน
คนนอกคือมาเขย่าคนละไม้แหม่ขอสามคน
ตามทำเลยนะพูดถึง
เอออามผู้หนึงก็ได้มาอีกคนหนึง
ไม่พูดถึงมา
เขย่าคนละไม้มานั่งน้ำก็ได้
เจ้านั่ง
เอาตามฝันเลยครับท่านผู้ชม คนละไม้เลยนั่งนี่ก็ได้
นี่นะนี่ละ
สามตัวเนาะ
ถ้าเป็นจริงสามคนคนละไม้นะครับ
มามามานี่เอานี่
เอามาเออ
เอามา
มานั่งพี่ก็ได้เขย่าพี่ก็ได้
ไม่เอาขอเป็นผู้ไทย
เออแทนหนุ่มอาม
นั่งนี่เลยไอ้เบ้าซักคักกระโดด
คือมันนี่กะมาเขย่าเซียมซี่อย่างเดียวเลย
เอานี่คือตามความฝันนั่นวะ
ตามความฝันสิบ่เฮ็ดอย่างอื่นให้เกิดการสับสนแล้วก็สิว่าท่านผู้ชมว่า เออถ้าว่ามามื้อนี้เลขออกแล้วค่อยมาเว้าจังซั่นจังซี่เห็นบ่แม่นคือมาตามก่อนเลย ออกบ่ออกก็อยู่ที่ปู่แล้วล่ะนะครับอยู่ที่ดวงคนเฮาแล้วล่ะอย่างหน่อยเฮาก็ได้มาตามความฝันเนาะคนละไม้เนาะอ่ะ
คนละไม้นะครับท่านผู้ชมนะไม่ใช่ไม้หมูปิ้งนะคนละไม้นะครับ
เสียงซิมซีนะครับเนาะในฝันเป็นฝันว่าเป็นว่าเสียงซิมซีเลยครับป้องกันกันนะครับได้ตัวไหนก็เป็นนะครับเนาะ
นี้เราต้องดูก่อนคนละไม้นะครับอ้าว
โอ้
มาแล้วมาแล้ว
เหมือนเรากระชากออกมาเลย
ใส่
เหมือนเรากระชากให้เลย
อ้าวนะครับ มาแล้วนะครับ ผม เออ
เบิ่งผู้เดียวได้นะหันไปทางพุ่น
อ่านเอาก่อนอันนี้เป็นหัวนะ
แมน
หมายเลข0ครับผม
หมายเลข0
0นะครับ แต่ท่านี้เหมือนคุ้นๆนะ
เออศูนย์มากอย่างอ่ะ
คนละไม้
คนละไม้พอ
0
เรียวกดไอ้
เอาตามฝันเลย
0
เอาแค่ไม้เดียว
เอาแค่ไม้เดียว
เอาไหมเอาไหม
บ่เอาไม้เลยเอาไม้เลย มันสิบ่ตามฝัน
แมนมันสิบ่ตามฝันเพราะว่าฝันมันออกไม่เดียว
บอกคนละไม้
เออแมนแต่ว่ามันหงายออกมาเนาะมันมีตัวหงายขึ้นมาหลับตา
เอ้า
เออ
ครั้งที่สองครับ หมายเลข4ครับ
ได้
หมายเลข4 40
4ครับ
เดี๋ยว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 
แล้ว
อ้าว04
ตรงกับอาจารย์แมว
เอ้า
ตรงเป๊ะเลย
เอาอีกไม้หนึ่ง
อีกไม้หนึ่ง
อีกไม้หนึ่งไม้ที่สามนะครับ
โอ้ตรงกับอาจารย์แมว
เลยครับพี่น้องครับ
นั่น
เอ้า เอ้า
เอา
เลขไหนครับ
ฮะ
ยามได้เลขอะไร
ไม่กับซีให้เขาไหม
044
044
โอ้ยลูก
ชัดๆนะครับเลข4ครับ
เดี๋ยวครับเนาะ
044
044
ออกครบแล้วเนาะครับเนาะ
แมนได้เห็นแล้วได้อครับท่านผู้ชมมานี่มาตามฝันเอาตามที่อยู่ในฝันเลยก็คือ
40ตัว
เขย่าเซียมซีสามไม้คนละไม้นะครับ044นะครับ
เนาะครับเนาะ
คิดว่าบ่แมนว่ามาบอกตัวเลขไป แข่งกับพ่อแม่เด้บ่แม่นเลยครับคือเอาตามที่ฝันบ่แน่หรือว่าพ่อแม่เราจะแก้ความฝันให้เฮาก็บ่ฮู้นะ
ครับ
แต่ว่าที่แน่ๆมื้อนี้ก็ได้มาขอแล้ว
ครับ
ได้ สมความปรารถนาแล้วที่ได้เดินทางมาเนาะเฮาบ่ต้องมาคาใจแม่น
044มั้ย มาที่นี่
044
ขออีกอย่างเพิ่มเติมว่าหรือว่าที่ในความฝัน
เอาตามนี้เลย
ตามนี้คืออะไร
ตามนี้ก็คือในฝันที่พ่อแม่เราบอกช่วงแล้วล่มน่ะ ที่ถ่ายคลิปไปก่อนหน้านั้นเนาะ843นะแต่ไม่ใช่ในฝันบอก873เสียงดังนำ
คือในฝันพูดว่า873
แมนแล้วเราก็หงายลงเลย
แล้วก็หงายลงเลย
ช่วงที่เขาถ่ายคลิปเล่าแหมช่วงนั้นเราบอก 843แต่ว่าในฝันเนี่ยกลายเป็น873ได้ยินเสียงดังพร้อม
แมน 873ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเหมือนเดิมไว้เป็นแนวทางเพราะว่าเผื่อจะได้ดูอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนาะ
แมน นะครับ
นะครับแต่ละหมองมันก็บ่คือกัน บ่แม่นว่าสิมาเมาเลขวินเลขแล้วบ่แม่นเด้อ
โมแมนเด้ก็คือ
นะครับ
ให้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะ
ครับผม แมน อันนี้ของสุดท้าย
โค้งสุดท้ายจริงๆ
แมน
นะครับคือทุกคลิปที่ลงไปนี่เพื่อเป็นแนวทางนะครับโมแมนว่าให้
ของสุดท้าย
FC ท่านผู้ชมมาเครียดเลยครับไปปวดหัวปวดหางโมแมนเนี่ยเป็นแนวทาง
ไม่แน่นะ ไม่แน่ผมอาจจะมาคืนนะ
เลย
ฮะ
ฮะ
มา โอ้ยเนาะ
ครับนั่นใส่เบิ้งใส่เบิ้งชัดๆนี่
โอ้ได้อีหลี
ครับ
มา
044ตรงเลยครับ เบาอามล็อกเลยครับนี่
ของไฟบอกเจ้าได้นี่ ฮับแต้มโปรดก่อน เดี๋ยวเอาให้โอ้ยจากวัน
เลยครับ
ในกางเกงข่อยนี่มีแต่ลอตเตอรี่
เอาไปซื้อไว้ลายรถ
ครับผมครับพี่น้องครับผม
อ่ะ
ไปอีกแล้ว
เพื่อพี่
เนาะ
ท่าน
น้าทาง
โชว์เนี่ย
ผู้ชมเลย
เพื่อถูกเลขดีของมักครับผม
โชว์เนี่ยนุ่มมั้ง
ครับ
ขอบคุณนะครับผมที่ขอบคุณนะครับที่
ครับชัดๆเลยนะครับเนาะ
มาแปลความฝันครับ
044ป่ะ
แมน
แปลความฝัน
044
เป็นโค้ง
ภาษา
ตรงเป๊ะเลยครับ
สุดท้ายอีหลีนะครับโค้งสุดท้าย
นี่ครับ
ตรงเป๊ะตามฝัน
จริงๆ
044
043
ที่ได้เมื่อกี้เนาะ
ตามฝันได้เลยนะครับเนาะมื้อนี้วันที่
ครับผมครับ
044
ชัดเจนครับผมพี่น้อง
29
29แล้วนะครับโค้งสุดท้ายแล้วนะครับเนาะ
นะครับ 29
คนขี้รู้เลยครับพี่น้อง
29โค้งสุดท้ายแล้วครับ
นี่ ชม
คือถ้าตาเซ่จัดซอยกะซอยรถงวดนี้เพราะว่า
แนวทางนะครับ
มันบ่มีทางออกแล้วมืดแปดด้านแล้ว FC เพิ่นก็ลำบากผู้ใดก็ลำบากช่วงนี้มันบ่มีแนวจะหาเงินแล้วนอกจากว่าได้โชคลาภ ทางการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ
ได้คาเลข
เป็นโค้งสุดท้ายนะครับก็หวังว่าตาเซ่เพิ่นจะคือจะเหลือโตนเฮาล่ะเพราะว่าลำบากกันมาโดนแล้ว นะครับกับถ้าเพิ่นบ่ให้เพิ่นคือสิบ่ให้ฝันแบบนี้หรอกผมก็คิดว่าเพิ่นน่าจะให้โชค นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อนะครับอำพล Channel
บน Channel
นะครับขอโชคลาภตามศาลต่างๆขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับโชคดีถูกรางวัลที่1รถผู้ใดก็ได้จัก12 ล้าน นะครับเฮงๆรวยๆเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คร
ครับสวัสดีคัรับ
บ
รับไหนอำพุทธครับผม
สวัสดีครับผม
อำพุทธ Channel นะครับ
ไออัมพุนชาแนล
ครับ
ได้ตัวไหนครับผมคุณพี่ ตัวไหนครับ ป้าโท เอียงนอกที่นี่
จับลูบอล
802186เอาจับ
เดี๋ยวก็เอาจิ้งหรีดฝากให้เขาทอดให้กินเด้อแจกกันกินเด้อ
ได้ครับผมได้ครับขอบคุณหลายๆครับผมครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับโชคดีนะครับผมโชคดีเด้อนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมกับบรรยากาศที่หลักกิโลจอมปลวกนะครับ ซึ่งเพื่อนก็ได้โชคได้อะไรกันประมาณนี้แล้วก็มาดูมาขอโชคขอลาภนะครับ มีพ่อค้าแม่ค้านะครับ ที่มาขายของนะครับ ผมนะที่ลอตเตอรี่ด้วยนะครับ ผมนะ อันนี้ก็สำหรับ ลูกสาวตายานะครับ ผมนะครับผมก็
คิดว่า จากเจ้าเส้นที่
ประจำอยู่ที่นี่เนาะครับผม
เดี๋ยวมาดูนะครับอาจารย์ป้อม
นะครับ
จังหวัดสารคามนะครับเป็น
นะครับ อาจารย์ป้อมจะเขย่าเซียมซีเหรอท่านผู้ชม
อยากจะมอบโชค
เอ้าเพื่อจะเขย่าเซียมซีบ่นะกวน
แม่เพิ่นขอเขย่าเซียมซี
โอ้ท่านผู้ชมครับเพิ่นเอาไม่แน่ไม่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ คอยดูนะครับ
โค้งสุดท้าย
คอยดูนะครับ
แน่ได้นมอามเพิ่นอาจจะเป็นตัวแทนของ
แมนนี่แหละครับผม
ก็ได้หลังจากแยกนี้นะ
นี่ครับท่านผู้ชม
สัตว์เพิ่นบ่อยากเขย่าเซียมซีให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนาะ นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับอาจารย์ป้อมนะครับจากมหาสารคามนะครับเดินทางมาไกลนะครับวันนี้จะมามอบโชคลาภ ให้ FC ทุกท่านนะครับทั่วประเทศ นะครับวันนี้ตั้งใจมากขอสามเปอร์เซ็นต์ตรงๆ3ตัว นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน วันนี้ อาจารย์ป้อมบอกว่าจัดหนักเต็มนะครับโค้งสุดท้ายนะครับ3ตัวตรงๆ3ตัวเน้นๆนะครับขอสามกระเซออกมาแล้วไม่แรกนะครับ
ผมสุดท้ายอาจารย์ป้อมจัดหนักครับผม หล่นแล้วครับ ฮะ หมายเลข5ครับผมหมายเลข5ครับผมมาแล้วครับผมหมายเลข5นะครับ
เจนเลยครับหมายเลข5 นะ
ใส่อีกแม่
ลอตเตอรี่เตรียมรอแล้วนะครับลอตเตอรี่เตรียมรอนะครับ
เอาใจอีกเพราะว่ามีเลขอย่างละไม้
โอ้ท่านผู้ชมเลยครับเบิ่งเป็นแนวทางเป็นห้าคนที่ให้โชคให้ลาภด้วยเนาะ
นะครับอาจจะผิดพลาดทางเทคนิคหน่อยนึงนะครับอาจารย์ป้อมเราบ่เข้าใจนะครับ
ครับอาจารย์บอมอาจารย์ป้อมนะครับผมนะ
ขอเป็นอย่างละไม้นะครับหมายเลข 5 ไม้แรก
อย่างละไม้นะครับ หมายเลข5นะครับ อ้าวไม้ที่สอง
อ้าว ออกมาแล้วครับหมายเลข2นะครับ
ครั้งที่สองได้มาหมายเลข6ครับผม
หมายเลข6
56ครับผม
5 6 มาแล้ว5 6มาแล้ว นะครับ
56 นะครับ
เดี๋ยวมาลุ้นไม้ที่3กัน โอ้เราเมื่อย
พอแล้วเมื่อยอยู่
สองข้างก็เหนื่อยแล้ว
ครั้งที่ 3ครับผม
นะครับ 5 6 มาดูนะครับ การเขย่านะครับ อาจารย์ป้อมก็จะท่องไล่มนต์คาถาทุกครั้งนะครับ เพื่อให้ศาลตะเซเห็นใจนะครับ5กับ6มาแล้วนะครับ
โอ้
ทีเด็ดไม้สุดท้าย
ครับผม
กำลังจะออกโอ้
อ้าวครับผมมาแล้วครับผมท่านผู้ชมนะครับ
หมายเลข
565ครับผม
565
เอาคือว่าจังสันลอตเตอรี่เตรียมมือเอาลอตเตอรี่
โอ้โหนะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์
โอ้ยข่อยห้องลอตเตอรี่
วันนี้ทำเพื่อ
จนเพิ่นผวากันเมื่อลอตเตอรี่
แดดจะร้อนแค่ไหนก็ไม่รู้สึกสะทกสะท้านนะครับ กับอาจารย์ป้อม
อ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับกับการเขย่าเซียมซีดีใจที่ได้เขย่าเซียมซีอ๋อโอเคครับ แล้วไงต่อครับกับงวดนี้ต้องมารางวัลที่หนึ่งแน่นอน
รางวัลที่หนึ่ง
โอ้แน่นอน
โอ้โห
สามตัวตรงไหมสามตัวตรงนะครับ
โอ้โหลอตเตอรี่เห็นอีก
โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ย
565นะครับ อย่าล้อเล่นนะครับ อย่าทำเป็น
ไม่เป็นไรครับผม จัดไปครับ จับเหมือนเดิมมา
อ่ะ
ไปโอเคครับผมท่านผู้ชม เอาตามนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับผม โชคดีครับ
นะครับ